สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์เล็กนะครับหลวงปู่ทวด วัดทรายขาวปีพ.ศ. 2540นะครับ เป็นรุ่นพิเศษของวัดนะครับมีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างมณฑปนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ผมก็ไปเลี่ยมพลาสติกนะครับมาให้ เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างดีนะครับกันน้ำพร้อมแฝนเลยนะครับ ขนาดขององค์พระนะครับเมื่อเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าขนาดเตารีดเล็กนะครับพิมพ์เตารีดเล็ก ก็จะสูสีกับพิมพ์อาปาเช่ นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับผม พระรุ่นนี้เนี่ย อาจารย์นองได้ดำริสร้างนะครับด้วยตัวท่านเองเลยนะครับมีหลายพิมพ์หลายรูปแบบหลายเนื้อมากเลยนะครับรุ่นสร้างมณฑปเพราะว่าต้องนะครับ อาจารย์นองเนี่ยต้องการนะครับนำเงินนะครับวัตถุปัจจัยไปสร้างมณฑปวัดทรายขาวให้แล้วเสร็จนะครับ พระรุ่นนี้จะเป็นพระที่พิธีดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับท่านอาจารย์นองนะครับได้ปลุกเสกนะครับในพระอุโบสถหลังเก่าของวัดทรายขาว นะครับตรงกับฤกษ์เสาห้านานกว่า1ชั่วโมงนะครับผมปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับ นานกว่า1ชั่วโมงนะครับ เจตนาในการสร้างดีพิธีดีนะครับ หลักฐานการสร้างชัดเจนนะครับมีในหนังสือเล่มม่วงของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ สวยใสปิ๊งนะครับ เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นพระที่ เขาเรียกว่าน่าแขวนน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรุ่นสร้างมณฑปแต่ว่าที่จะแพงๆเลยของรุ่นนี้นะครับก็คือ เนื้อว่านนั่นเองนะครับผม ฐานบัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับเส้นสายของพิมพ์พระเนี่ยจะคมกิ๊บเลยนะครับคมกิ๊บเลย มีการต่อโค้ดเลข9ไทยนะครับที่สังฆาติ ทองแดงรมดำนะครับดูหน้าดูตาตากระพริบเลยนะครับมีเม็ดตาด้วย คาขาวๆตรงเหนือมือนี่ก็เดิมๆนะครับ ไม่ปัดแต่งเช็ดล้างแต่ว่าถือว่าองค์นี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่สวยนะครับเพราะว่าไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย หล่นเตี้ยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆอย่าว่ากันเพราะว่าก็หล่นอยู่ในกระบะเนี่ยแหละนะครับเนี่ยอยู่แบบห่างเนี่ยแค่ปากกาสอดนะครับ แล้วผมก็ซูมนี่นะครับ ก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าพระอยู่ในเลี่ยม นี่ก็เป็นคลิปที่4ที่นั่งทำไปแล้วนะครับเนี่ย ก็มีล้ากันบ้างนิดหน่อยนะครับด้านหน้านี่เราก็ ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี้เป็นยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับผมจะให้ดูบรรทัดสุดท้ายบรรทัดล่างสุดนะครับอันนี้จะเป็น ลายเซ็นอาจารย์นองนะครับ ธรรมภูโตนะครับผม นะขึ้นต้นด้วยตัวนะนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานี่คือคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับคือคาถาหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับผม ปิ๊งปิ๊ง ชัดเจนนะครับ ต่อโคนเรียบร้อย พระเป็นพระหล่อนะครับใต้ฐานนี้เราจะเห็นรอย การแต่งตะไบ หลวงปู่ทวดนี่ก็เป็นพระนิรันตรายอยู่แล้วนะครับหน้าแขวนหน้าใช้ทุกรุ่นนะครับผม ปริกตึงนะครับ พวกมูลนิธิต่างๆบอกเลยนะครับว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุตายโหงนะครับไม่เคยเห็นมีแขวนหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่คือประสบการณ์นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 2,000 บาทสนใจโทร 098-8541366 เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพ ราคานี้พร้อมส่งด่วนนะครับผม แล้วก็นะครับมีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ